หนึ่งร้อยยี่สิบนะคะก็จะได้เงินเข้ามาเท่ากับ หกหมื่น นะคะเราก็จะเดบิตเงินสด เครดิตนะคะเมื่อเราขายหุ้นไปคนที่ซื้อหุ้นเราคือเจ้าของกิจการนะคะเพราะฉะนั้นเมื่อขายหุ้นจะทำให้ส่วนของเจ้าของเพิ่มขึ้นนะคะส่วนของเจ้าของที่เพิ่มขึ้นตรงนี้เราใช้ชื่อว่าหุ้นสามัญนะคะดังนั้นเราจึงเครดิตเพิ่มนะคะเจ้าของนะคะเพิ่มส่วนเจ้าของโดยเครดิตหุ้นสามัญหุ้นสามัญที่เราบันทึกบัญชีจะบันทึกเท่ากับมูลค่าหุ้นเสมอนั่นก็คือหุ้นละร้อยจำนวนห้าร้อยหุ้นนะคะก็จะถูกบันทึกเท่ากับ ห้าหมื่น ผลต่างที่เกิดขึ้นวันนี้เราขายหุ้นได้สูงกว่ามูลค่าหุ้นหุ้นละยี่สิบบาทเพราะฉะนั้นส่วนที่สูงกว่ามูลค่าหุ้นตรงนี้เราก็จะเครดิตเข้าไปที่บัญชีอะไรเลยคะส่วนเกินมูลค่าหุ้นนะคะห้าร้อยหุ้นหุ้นละยี่สิบก็จะเป็นเงินทั้งสิ้น หนึ่งหมื่น นะคะทั้งหุ้นสามัญและส่วนเกินตรงนี้ถือเป็นอะไรเช่นเดียวกันส่วนของเจ้าของโอเคนะคะวันที่ถัดไปนะคะที่เกิดรายการนะคะก็คือวันที่ยี่สิบมกราคมขายหุ้นสามัญจำนวนหนึ่งร้อยหุ้นในราคาหุ้นละเก้าสิบนะคะจากเดิมเนี่ยนะคะเราขายไปแล้วห้าร้อยหุ้นตอนนี้เรานำมาขายเพิ่มอีกเท่าไหร่เลยคะหนึ่งร้อยหุ้นในราคาหุ้นละเก้าสิบบาทนะคะนั้นจะเห็นได้ว่าการขายหุ้นรอบนี้เนี่ยถ้าเอาราคาขายของเราไปเทียบกับมูลค่าหุ้นจะพบว่าเราขายได้ทำไมกว่าคะต่ำกว่ามูลค่าหุ้นหุ้นละสิบบาทนั่นเองนะคะรายการนี้เราก็นำไปบันทึกในสมุดรายวันทั่วไปนะคะโดยวันนี้ขายได้เงินเราก็จะเดบิตเงินสดนะคะเงินสดที่เราได้นั้นก็คือหนึ่งร้อยหุ้นหุ้นละเก้าสิบนะคะก็จะได้เงินสดทั้งสิ้น เก้าพัน นะคะวันนี้เราขายได้ต่ำกว่ามูลค่าการขายได้ต่ำกว่ามูลค่าทำให้ส่วนของเจ้าของลดลงนะคะเราก็จะเดบิตเข้าไปที่บัญชีส่วนต่ำกว่ามูลค่าหุ้นสามัญหนึ่งร้อยหุ้นหุ้นละสิบบาทนะคะก็จะเดบิตทั้งสิ้น หนึ่งพัน เครดิตเมื่อคุณขายหุ้นออกไปทำให้ส่วนเจ้าของเพิ่มขึ้นเราก็จะเครดิตหุ้นสามัญด้วยราคามูลค่า หนึ่งหมื่น บาทนะคะรายการนี้ก็ขายหุ้นออกไปเรียบร้อยแล้วนะคะพอขายหุ้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะได้เงินสดมาใช้ในการดำเนินงานนะคะในระหว่างดำเนินการเราถือว่าบันทึกบัญชีเรียบร้อยแล้วนะคะก็จะเดินทางมาถึงวันที่สามสิบเอ็ดธันวาก็คือสิ้นรอบระยะเวลารายงานเช่นเดิมนะคะพอถึงรอบระยะเวลารายงานเนี่ยเราก็จะต้องทำการนะคะหาว่าบริษัทของเรานั้นมีกำไรหรือมีขาดทุนนะคะตรงนี้สมมุติว่าเรามีอะไรอีกแล้วคะกำไรสุทธิเท่ากับ หนึ่งแสน บาทนะคะเมื่อเรามีกำไรสุทธิกำไรตรงนี้ต้องถูกปิดไปที่กำไรสะสมทุกครั้งนะคะสำหรับบริษัทจำกัดนะคะ งั้นการบันทึกปิดบัญชีในขั้นตอนนี้ก็คือจะเดบิตกำไรขาดทุนนะคะเท่ากับ หนึ่งแสน แล้วก็เครดิตเพิ่มอะไรเลยคะกำไรสะสมเท่ากับ หนึ่งแสน นะคะอันนี้คือสิ้นรอบระยะเวลารายงานเราจะทำการปิดกำไรเข้าไปที่อะไรเลยกำไรสะสมนะคะแต่ถ้าหากเรามีขาดทุนนะคะการบันทึกในขั้นตอนนี้ก็คือบันทึกทำไมคะตรงกันข้ามกันนั่นเองนะคะ รายการถัดไปที่เกิดขึ้นนะคะณวันที่สามสิบเอ็ดธันวาเช่นเดียวกันนะคะ กิจการแห่งนี้ทำการจ่ายเงินปันผลให้กับผู้ถือหุ้นสามัญหุ้นละสิบบาทนะคะ การจ่ายเงินปันผลตรงนี้นะคะเราจะจ่ายให้กับผู้ถือหุ้นนะคะหรือว่าจ่ายให้กับหุ้นที่ทำไมไปแล้วเท่านั้นคะออกจำหน่ายไปแล้วเท่านั้นนั่นเองนะคะฉะนั้นในโจทย์ข้อนี้หรือในตัวอย่างข้อนี้เนี่ยเรามีการขายหุ้นให้กับบุคคลภายนอกไปแล้วเนี่ยเพียงเท่าไหร่เองคะหกร้อยหุ้นนะคะเพราะฉะนั้นผู้ถือหุ้นหกร้อยหุ้นเท่านั้นที่เราจะทำไมออกไปคะจ่ายเงินปันผลออกไปหุ้นละสิบบาทนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเรามีผู้ถือหุ้นหกร้อยหุ้นจ่ายปันผลหุ้นละสิบบาทฉะนั้นเราก็จะมีเงินที่ต้องจ่ายทั้งสิ้นเท่าไหร่เลยคะ หกพัน นะคะเงินปันผลตรงนี้อาจารย์กล่าวแล้วว่ามันจะจ่ายจากกำไรสะสมนะคะฉะนั้นทุกครั้งที่จ่ายปันผลจะส่งผลให้กำไรสะสมทำไมลงคะลดลงดังนั้นเราจึงต้องเดบิตลดกำไรสะสมทั้งหมดนะคะก็คือ หกพัน นะคะเครดิตเหมือนการจ่ายปันผลคือจ่ายเป็นเงินสดนะคะงั้นเราก็จะเครดิตเงินสดลดลงเท่ากับเท่าไหร่เลย หกพัน นะคะนี่ก็คือขั้นตอนของการจ่ายปันผลนะคะแต่ถ้าหากกิจการไม่มีการจ่ายปันผลรายการนี้ก็ไม่มีต้องไม่ต้องบันทึกนั่นเองนะคะ ถัดไป นอกจากจ่ายปันผลแล้วนะคะในบางครั้งกิจการอาจต้องมีการทำไมด้วยจัดสรรนะคะกำไรนะคะไปเป็นกำไรสะสมจัดสรรนะคะตามกฎหมายซึ่งตามตัวอย่างนี้สมมุติอาจารย์มีการจัดสรรกำไรสุทธิไปเป็นกำกำไรสะสมจัดสรรตามกฎหมายนะ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของกำไรสุทธินะคะ งั้นถ้า ห้าเปอร์เซ็นต์ ของกำไรสุทธิเราต้องไปกลับไปดูนิดนึงว่ากำไรสุทธิของเราเนี่ยนะคะมีเท่ากับเท่าไหร่นะคะ จะเห็นได้ว่ากำไรสุทธิของเราในปีนี้มีเท่ากับเท่าไหร่เลย หนึ่งแสน นะคะฉะนั้นเมื่อเรา กำหนดให้จัดสรรกำไรสุทธิเท่าไหร่เลยคะ อขอโทษนะคะให้จัดสรรกำไรสะสม ห้าเปอร์เซ็นต์ ของกำไรสุทธินั่นแสดงว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ ของกำไรสุทธิก็คือ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งแสน นั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นก็คือจะได้ยอดเท่ากับเท่าไหร่เลย ห้าพัน นะคะ งั้นในวันที่จัดสรรนะคะอาจารย์บอกแล้วว่าจะส่งผลให้กำไรสะสมเราทำไมลงลดลงนะคะงั้นเราก็จะเดบิตด้วยกำไรสะสมเลยนะคะลดลง ห้าเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งแสน ก็คือ ห้าพัน นะคะแล้วเครดิตเพิ่มบัญชีกำไรสะสมจัดสรรนะคะขีดสำรองตามกฎหมายนะคะเท่ากับ ห้าพัน นี่ก็คือการจัดสรรกำไรนะคะสะสมนะคะ พอบันทึกรายการเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะเก็บตัวเลขนะคะหรือว่าเก็บยอดทั้งหมดนะคะไปทำแยกประเภททั่วไปเสร็จแล้วก็จะเก็บยอดคงเหลือจากแยกประเภททั่วไปมาทำอะไรคะงบการเงินนะคะงั้นงบการเงินที่เราจะทำก็จะแสดงเฉพาะส่วนของเจ้าของเช่นเดียวกันนะคะเราก็เริ่มเขียนหัวงบก่อนนะคะงั้นหัวงบของเราก็จะเขียนชื่อกิจการบริษัท เอ เอ จำกัดสำหรับตัวอย่างนี้นะคะบรรทัดที่สองก็คืองบแสดงฐานะการเงินบรรทัดที่สามก็คือระบุวันที่นะคะตรงนี้เป็นฐานะณวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมสองห้าห้าห้านะคะ เราก็แสดงนะคะส่วนของเจ้าของของบริษัทเราจะเรียกมันว่าส่วนของผู้ถือหุ้นนะคะเพราะฉะนั้นหัวข้อในงบแสดงฐานะการเงินจึงใช้คำว่าส่วนของผู้ถือหุ้นก็จะประกอบไปด้วยตัวที่หนึ่งคือทุนจดทะเบียนนะคะ ตรงนี้เป็นการนำทุนจดทะเบียนที่เราจดทะเบียนไว้นะคะมาเขียนรายละเอียดนะคะว่าเรามีทุนจดทะเบียนไว้กี่หุ้นมูลค่าหุ้นละเท่าไหร่นะคะแล้วเป็นทุนจดทะเบียนเท่ากับเท่าไหร่นะคะตรงนี้เราก็เขียนไปว่ากิจการเรามีทุนจดทะเบียน หนึ่งพัน หุ้นมูลค่าหุ้นละร้อยรวมเป็นทุนจดทะเบียนเท่าไหร่เลยคะ หนึ่งแสนนะคะตรงนี้เป็นการเขียนบอกไว้เฉยๆนะคะว่าบริษัทของเราเนี้ยมีทุนจดทะเบียนเท่าใดนะคะ ส่วนที่สองก็คือทุนที่ออกจำหน่ายแล้วนะคะทุนที่ออกจำหน่ายแล้วนี้เท่านั้นนะคะถึงจะเป็นส่วนของผู้ถือหุ้นจริงๆนะคะของกิจการนะคะ ทุนที่ออกจำหน่ายแล้วจะประกอบไปด้วยบัญชีที่หนึ่งก็คือหุ้นสามัญนะคะหุ้นสามัญตรงนี้นะคะยอดที่จะนำมาใส่ก็คือเก็บมาจากบัญชีหุ้นสามัญนั่นเองนะคะ บัญชีหุ้นสามัญตรงนี้นะคะอาจารย์ใส่ไว้ หกหมื่น นะคะทีนี้เราไปดูว่า หกหมื่น ตรงนี้เนี่ยตัวเลขมาจากไหนบ้างนะคะ บัญชีหุ้นสามัญเนี่ยนะคะก็จะประกอบไปด้วยตัวเลขนะคะที่มาจากนะคะสไลด์ที่ ยี่สิบเก้า นะคะสไลด์ที่ ยี่สิบเก้า นะคะ เราขายหุ้นครั้งแรกเห็นไหมคะห้าร้อยหุ้นแล้วบันทึกหุ้นสามัญไว้เท่าไหร่เลย ห้าหมื่น นะคะ ห้าหมื่น นะคะเราก็จำไว้ก่อนนะคะเสร็จแล้วเรามีการขายหุ้นรอบที่สองนะคะอีกหนึ่งร้อยหุ้นเราบันทึกหุ้นสามัญไว้เท่าไหร่คะ หนึ่งหมื่น นั้นหุ้นสามัญถูกบันทึกไว้สองครั้งด้านเครดิตเช่นเดียวกันนะคะครั้งที่หนึ่งเครดิตไว้ ห้าหมื่น ครั้งที่สองเครดิตไว้ หนึ่งหมื่น นะคะฉะนั้นตอนนี้นะคะเงินลงทุน ในหุ้นสามัญหรือว่าบัญชีหุ้นสามัญของเราเนี่ยก็จะเหลือเท่ากับเท่าไหร่เลย หกหมื่น นะคะที่จะปรากฏในงบแสดงฐานะการเงินนะคะ ถัดไปส่วนของผู้ถือหุ้นอีกบัญชีหนึ่งนะคะก็คือส่วนเกินมูลค่าหุ้นสามัญที่เราบันทึกไว้ตรงนี้ยอดที่นำมาใส่ก็ต้องไปดูยอดคงเหลือของบัญชีอะไรเช่นเดียวกันคะส่วนเกินมูลค่าหุ้นสามัญงั้นเราไปดูซิว่า หนึ่งหมื่น ตรงนี้ใช่หรือไม่นะคะ เราก็ต้องไปดูว่า บัญชีส่วนเกินมูลค่าหุ้นสามัญถูกบันทึกไว้ที่ไหนนะคะ เราก็กลับไปที่สไลด์นะคะประมาณสไลด์ที่ยี่สิบเก้าตรงนี้เห็นไหมคะ ส่วนเกินมูลค่าหุ้นสามัญเราบันทึกไว้ด้านเครดิต หนึ่งหมื่น นะคะและในระหว่างปีไม่มีรายการที่เกี่ยวกับส่วนเกินมูลค่าหุ้นสามัญเกิดขึ้นอีกนะคะดังนั้นยอดคงเหลือของส่วนเกินมูลค่าหุ้นสามัญที่จะอยู่ในงบการเงินนะคะจึงเหลือแค่เท่าไหร่เลย หนึ่งหมื่น นั่นเองนะคะ ตรงนี้นะคะ ถัดไปอีกบัญชีหนึ่งนะคะที่เป็นนะคะส่วนของผู้ถือหุ้นนะคะก็คือ ส่วนต่ำมูลค่าหุ้นสามัญนะคะ ส่วนต่ำมูลค่าหุ้นสามัญตรงนี้นะคะอาจารย์ติดเครื่องหมายวงเล็บนะคะเนื่องจากว่าส่วนต่ำนั้นทำให้ส่วนของผู้ถือหุ้นนะคะลดลงนะคะตรงนี้นะคะเราก็ไปเอายอดคงเหลือมาจากบัญชีส่วนต่ำมูลค่าหุ้นสามัญเช่นเดียวกันนะคะอ่าก็จะได้ยอด หนึ่งพัน นะคะตรงนี้เนี่ยถ้ากลับไปดูในสไลด์นะคะจะอยู่สไลด์ที่สามสิบนะคะอ่าจะเหลือ หนึ่งพัน ตัวถัดไปก็คือกำไรสะสมนะคะกำไรสะสมตรงนี้เราก็ต้องไปหายอดคงเหลือมาว่าบัญชีกำไรสะสมเนี่ยนะคะเรามียอดคงเหลือเท่ากับเท่าไหร่นั่นเองนะคะ กำไรสะสมตรงนี้นะคะก็จะประกอบไปด้วยนะคะยอดที่เราทำไมไว้นั่นเองคะบันทึกบัญชีไว้ อาจารย์ก็ไล่เลยแล้วกันนะคะว่าประกอบไปด้วยหนึ่งก็คือตรงนี้กำไรสุทธินะคะกำไรสุทธินั้นนะคะทำให้กำไรสะสมเราทำไมขึ้นคะเพิ่มขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นแสดงว่ากำไรสะสมอยู่ด้านเครดิตนะคะและลดลงด้วยตัวที่หนึ่งก็คือเอาไปจ่ายเงินปันผลนะคะก็หักออกและลดลงด้วยตัวที่สองก็คือจัดสรรเป็นสำรองตามกฎหมาย ห้าพัน นะคะตามสไลด์ ที่กล่าวมาก่อนหน้านะคะเพราะฉะนั้นกำไรสะสมตรงนี้ก็จะเหลือเพียงเท่าไหร่เลย แปดหมื่นเก้าพัน นะคะ ตัวถัดไปนะคะที่เป็นส่วนของผู้ถือหุ้นนะคะก็จะเป็นกำไรสะสมจัดสรรสำรองตามกฎหมายนะคะซึ่งตามตัวอย่างเราจัดสรรไว้มียอดเท่าไหร่เลยคะตอนนี้ ห้าพัน นะคะเพราะฉะนั้นรวมแล้วนะคะส่วนของผู้ถือหุ้นของบริษัท เอ เอ ตอนนี้จะมียอดทั้งสิ้นก็คือเท่าไหร่เลย หนึ่งแสนหกหมื่นสามพัน นะคะตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของผู้ถือหุ้นนะคะของกิจการที่เป็นบริษัทนะคะ จากที่กล่าวมาทั้งหมดนะคะ มีทั้งหมดสามกิจการก็คือเจ้าของคนเดียวนะคะห้างหุ้นส่วนแล้วก็บริษัทจำกัดนะคะที่กล่าวมาทั้งหมดส่วนใหญ่อาจารย์จะให้ผลการดำเนินงานเนี่ยเป็นอะไรคะกำไรสุทธินะคะ คราวนี้เรามาลองเปลี่ยนนะคะว่าถ้าหากนะคะผลการดำเนินงานของกิจการเนี่ยเป็นขาดทุนสุทธินะคะเราจะมีการบันทึกบัญชีอย่างไรนะคะอาจารย์ให้ตัวอย่างในส่วนที่เป็นกิจการเจ้าของคนเดียวนะคะส่วนกิจการอื่นๆลักษณะก็จะคล้ายๆกันนั่นเองนะคะ ถ้าเป็นกิจการเจ้าของคนเดียวนะคะขั้นตอนที่เกี่ยวกับส่วนของเจ้าของลักษณะเดิมก็คือหนึ่งเจ้าของลงทุนในกิจการนะคะอาจารย์สมมุติว่าเจ้าของนำเงินมาลงทุนในกิจการเนี่ยห้าหมื่นนะคะการบันทึกบัญชีสำหรับรายการนี้ก็คือเดบิตเงินสดเครดิตอะไรเลยทุนนะคะเท่ากับ ห้าหมื่น อันนี้คือรายการที่หนึ่งนะคะ รายการที่สองสมมุติอาจารย์บอกว่าเจ้าของถอนเงินสดไปใช้ส่วนตัว ห้าพัน นะคะ รายการนี้ถ้าเป็นเจ้าของคนเดียวเราก็เดบิตอะไรเลยถอนใช้ส่วนตัว ห้าพัน นะคะแล้วก็เครดิตเงินสดออกไป ห้าพัน รายการที่สามที่เกิดขึ้นก็คือสิ้นรอบระยะเวลารายงานนะคะปรากฏว่าผลการดำเนินงานขาดทุนเท่าไหร่เลยคะ สามหมื่น งั้นถ้าขาดทุนแสดงว่าในบัญชีกำไรขาดทุนเนี่ยต้องมียอดคงเหลือด้านเดบิตนะคะ เพราะฉะนั้นขั้นตอนนี้เราก็จะทำการปิดกำไรขาดทุนเข้าไปที่บัญชีอะไรเลยทุนนะคะงั้นขาดทุนจะทำให้บัญชีทุนเราลดลงนะคะดังนั้นเราจึงเดบิตบัญชีทุนนะคะแล้วก็เครดิตปิดกำไรขาดทุนเท่าไหร่เลยคะ สามหมื่น นะคะ รายการที่ห้านะคะก็คือบันทึกปิดถอนใช้ส่วนตัวเข้าไปที่บัญชีบัญชีทุนนะคะขอโทษด้วย เวลาบันทึกถอนใช้ส่วนตัวทำให้ทุนลดลงนะคะเราก็จะเดบิตเข้าไปที่บัญชีทุน ห้าพัน นะคะแล้วก็เครดิตปิดถอนใช้ส่วนตัวเท่าไหร่เลย ห้าพัน นะคะ หลังจากนั้นเราก็จะมาทำงบแสดงฐานะการเงินกันแล้วนะคะว่า กิจการจะมีส่วนของเจ้าของเท่ากับเท่าไหร่นั่นเองนะคะ ในงบแสดงฐานะการเงินนะคะก็จะประกอบไปด้วย นะคะส่วนของเจ้าของส่วนของเจ้าของก็จะประกอบไปด้วยทุนต้นงวดนะคะสำหรับเจ้าของคนเดียวนะคะทุนต้นงวดนั้นเช่นเดิมก็คือไปเอายอดคงเหลือมาจากอะไรคะแยกประเภทเสร็จแล้วทุนของเราจะลดลงเนื่องจากขาดทุนสุทธิดังนั้นกรณีนี้นะคะเราจึงต้องนำขาดทุนสุทธิมาหักออกนะคะ เสร็จแล้วมีการถอนใช้ก็ต้องหักด้วยอะไรคะถอนใช้ส่วนตัวนะคะมันก็จะออกยอดเป็นอะไรเช่นเดิมทุนคงเหลือปลายงวดนั่นเองนะคะ เราก็เก็บยอดมาทีละบัญชีนะคะนั้นจากข้อมูลเนี่ยทุนต้นงวดของเราก็คือ ห้าหมื่น นะคะซึ่งเกิดจากการลงทุนครั้งแรกนะคะของเจ้าของนะคะ และหักด้วยอะไรเลยขาดทุนสุทธินะคะซึ่งมียอดเท่ากับ สามหมื่น นะคะก็จะเหลือตอนนี้เท่าไหร่คะ สองหมื่น แล้วหักด้วยถอนใช้ส่วนตัวอีกนะคะที่บันทึกไว้ ห้าพัน นะคะดังนั้นกรณีนี้ทุนคงเหลือปลายงวดของเราจะเหลือเพียง หนึ่งหมื่นห้าพัน นะคะซึ่งจะพบว่ายอดทุนคงเหลือปลายงวดของกิจการทำไมลงคะต่ำลงนั่นเองนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นเรื่องของส่วนของเจ้าของนะคะอาจารย์เน้นนะคะว่าการบันทึกบัญชีในส่วนของเจ้าของนั้นตัดตอนเฉพาะรายการที่เกี่ยวข้องกับอะไรเท่านั้นคะส่วนของเจ้าของเท่านั้นนะคะรายการอื่นๆถือว่านักศึกษาได้ทำไมมาเรียบร้อยแล้วคะเรียนและเข้าใจเรียบร้อยแล้วนะคะ ในเรื่องของการบัญชีส่วนของเจ้าของนะคะอาจารย์ก็คงจบเพียงเท่านี้นะคะขอบคุณค่ะ